ครับ เราก็มาเทสอีกรอบนะครับ หลังจาก ที่เราซ่อม ปรับปรุงเครื่องยนต์ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ความร้อนปกตินะครับ ปั๊ม power ก็ซ่อมเข้าไปแล้วนะครับ ปกตินะครับ แอร์เป็นน้ำนะครับ หยดเกาะเลยนะครับ โอเค นี่เราก็มาลง มีนบุรีนะครับ ที่เรามาลงวันนั้นเนาะ ก็ปรากฏว่า ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องสนิทนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งไปสองร้อยกว่าโลนะครับ ลองเทสนะครับ อยาก อ่า นะครับ เราก็จะไปกันนะครับ นี่ใต้ทางด่วนกลับรถ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางลำลูกกา นะครับผม อืม นี่ครับ ก็บอกแม่นางธรณีเรียบร้อยนะครับ กลับบ้านได้แล้วนะครับ อย่านอนหลับอยู่ที่อู่นานเกินไป โอ้ คันอื่นเขาก็รออยู่นะครับ เนี่ยฮะ ซ่อมรถเก่าที่จอดนานเกินนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ ระบบเครื่องไม่ติดนะครับ ถังน้ำมัน ท่อน้ำมันนะครับ เป็นสนิม นะครับ ล้างถังไปก็ไม่จบนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กไป ก็เสียปั๊มติ๊กอีกลูกนะครับ น็อกเลย นะครับ พอได้สักพักหนึ่งก็เร่งไม่ค่อยไป เครื่องก็สั่นนะครับ มาอุดตันในรูหัวเฮด เคแจ็ต ระบบหัวฉีดต่างๆนะครับ โอ้ เสียหายเยอะนะครับ ไม่สมควรที่จะจอดนานๆนะครับ รถพวกนี้ สมควรจะมีการใช้มั่งนะครับ ถ้าใช้ ถ้าไม่ใช้นี่เสียเยอะนะครับ ยังเป็นแก๊สโซฮอล์ก็จะกัดเนาะ อืม นะฮะ เครื่องตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์สองเนาะ เป็นเครื่องเดิมเขานะครับ สี่เกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะดึงรอบอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า สองพัน รอบยัง ปกติแล้ว สองพัน รอบจะอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ แต่นี้เขาอยู่แค่ หกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกินน้ำมันเยอะ นะครับ อย่างสมัยก่อนเนาะ รถเขาไม่ได้คำนึงถึงว่าการจัดประหยัดน้ำมันนะ เพราะน้ำมันถูก แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมาเยอะแยะมากมาย น้ำมันกลับไม่ถูก กลับแพงขึ้นแพงขึ้นก็แปลก นะครับ เออ นี่ฮะ ก็จะลากรอบนะ ผมก็จะกดนะครับ เนี่ย สองพันห้าร้อยได้แปดสิบ อืม ก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวปรับเทอร์โมนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้ได้ เนาะก็ยังก็ยังเป็น อะไรที่ใช้ได้อยู่ อืม รถนี้ก็นานละหลายปีมากนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ ลำลูกกาบางปะอินนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายลำลูกกาไปอีกประมาณสักเจ็ดกิโลนะครับ ก็จะถึงลำลูกกาซอยเก้านะครับ ก็ กำลังจะปักหมุดนะครับว่าคนขับเบนซ์นะครับ ลูกค้าจะได้ไป ง่ายนะครับ อันนี้ก็ ถ้าไม่โทรถามทางจริงก็จะปักหมุดไปยากอยู่นะครับ เอ่อ ซ่อมเยอะครับคันนี้ ก็เป็นรถที่น่าอนุรักษ์อีกหนึ่งคันนะครับ กันชนบิ๊กบัมเปอร์หายากนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นมาซ่อมกับผม สามคันนะครับ อยู่กรุงเทพหนึ่งคัน แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอีกสองคัน เนาะ ส่วนมากแล้วก็มีแต่กันชนเล็กๆกันนะครับ นี่ก็สภาพข้างในก็สวยงามครับ หาของแต่ละอย่างก็หายากนะครับ กระป๋อง กระป๋องที่ ที่ใส่พยาบาลด้านหลังนะครับ ก็หายากมากนะครับ สภาพดีๆก็มาซ่อมแซมนะครับ มาทำสีใหม่ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ เออ นี่ก็เป็นอีก รายละเอียดนะครับที่เราทำนะครับ แผ่นข้างล่างนั้นก็กรอบนะครับ นี่ก็หาใหม่มาใส่ ครับตรงเสาประตูนะครับ ซ้ายขวา นะ โอ้อะไรบางอย่าง มีเงินแต่ซื้อไม่ได้นะครับ เออ มีเงินหาซื้อไม่ได้ ส่วนมากแล้วมันจะเสียจะกรอบกันหมด บางอย่างมัน ก็ยังว่าครับรถพวกนี้ประเมินค่าไม่ได้นะ เป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่า ถ้าถามว่าราคาซ่อมกับราคาซื้อคันใหม่ มันก็แน่นอนครับ ซื้อคันใหม่มันก็ต้องคุ้มค่ากว่า แต่ มาเก็บอนุรักษ์ไว้เนี่ย มันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ได้ ได้ลูบได้คลำได้ล้าง เช็ด ได้ขับนะครับ เออ มันก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าความสุขมันอยู่ที่จิตใจเนาะ นี่แหละฮะ ผมก็เลยว่า เออ ผมทำเนี่ยผมก็ทำด้วยใจรักนะครับ ทำด้วยใจรักทุกขั้นตอนนะครับ บางทีลูกค้าก็ไม่ได้บอกให้ทำหรอกครับ เล็กๆน้อยๆแต่บางทีมัน ด้วยจรรยาบรรณในการเป็นช่างของเรา เรารักด้วย แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ถ้างานที่เรารัก เราทำออกมาไม่ได้เพื่อ เพื่อเงินอย่างเดียวมันก็ทำมันก็ใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเรารักบวกความรักเข้าไปอีกอ่ะมันก็จะได้ผลงานที่ออกมาดีนะครับ เพราะว่าการผิดพลาดมันก็มีทุกขั้นทุกตอนอยู่แล้วครับ แต่เราพยายามให้มันน้อยที่สุด ให้มันสุดวิสัยจริงๆนะครับ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดตรงนั้น เนี่ยผมก็เลย งานบางอย่างมันก็ไม่ได้เร็วอย่างที่ลูกค้าตั้งใจนะครับ ท่านใดที่มาเนี่ยก็ขอบคุณนะครับในแรงศรัทธา เราก็ทำให้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ แต่รุ่นใหม่ก็ทำไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปรุ่นใหม่แล้วครับ เพราะว่าอู่ตรงไหนที่ไหน อู่เบนซ์ทั่วไปเขาก็ทำกันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องทำยากครับ เสียบคอมพิวเตอร์เสียบอะไรเข้าไปก็จับจับเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปก็เสร็จนะครับ แต่รถรุ่นเก่านี่มัน มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ มันต้องใส่ ใส่ใจเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ได้ว่ากะแต่มือทำแล้วก็จบงานนะครับ ต้องใส่ใจเข้าไปด้วย รายละเอียดต่างๆนะครับ บางอย่างมัน มัน มันลึกอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เออ อาจจะใช้ทำให้ใช้งานได้เนาะ อันนี้ก็ชิวๆนะครับ ขับเนี่ยร้อยหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ ยางก็หลายปีแล้วผมก็ไม่กล้ากด กด กดมากกว่านี้นะครับ กดมากกว่านี้ <laughs> เสียวเรื่องยางนะครับ มีคันหนึ่งเก้าศูนย์คันหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะ วันนั้นกะว่าจะมาลองกัน จอดนานไปหน่อยก็ยางหมดอายุเนาะ ยางแต่ปีสิบสี่ ก็ทำเครื่องเดิมๆ อุปกรณ์เดิมๆขึ้นมาเหมือนกันครับ เครื่อง สองจุดสาม ทุกอย่างเดิมนะครับ อยากได้อะไรก็บอกนะครับ อย่างเดิมเราก็จะจัดสรรหามาให้นะ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อืม นิ่งๆเลยนะครับ กดแช่ สามพัน รอบอยู่ มันจะเหยียบค้างไว้ที่ สามพัน รอบนะครับ อืม วิ่งมา สองร้อย ยี่สิบกว่าโลแล้วครับ ก็น่าจะผ่านนะครับ จบ ไปใช้ที่บ้านขอนแก่นสบายๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลูกค้าไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าสไลด์กลับมาให้เราทำนะครับ ก็ขอบคุณมากในแรงศรัทธาเราก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ การผิดพลาดประการใดก็ ดูในคลิปนะครับ แล้วก็บอกผมมาแล้วก็จะแก้ไขให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค อันนี้คลิปก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกแรงใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมจะพยายามเข้าไปตอบนะครับ เผื่อท่านใดที่อยากจะหันมาใช้รถ โบราณรถดีมีคุณภาพนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ หรือว่ารถอยู่ตรงไหนท่านจะซื้อ หรือว่าท่านจะขายนะครับ ก็บอกผมมานะครับ เผื่อ จะจะส่งต่อให้เพื่อนสมาชิก นะครับ ไปดูแลต่อก็บอกนะครับ ท่านใดอยากจะขาย นะครับ อยากจะขายก็บอกมานะครับสำหรับรถ คลาสสิกรถเก่า หรือว่ารุ่นใหม่ประการใดนะครับ ก็มีลูกค้าผมก็มาเช็คมาตรวจแล้วก็ส่งต่อให้ อีกเจ้าหนึ่งไปดูแลต่อนะครับ เอาไว้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับผม ก็ ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของเมืองไทยนะครับ คิดว่าเมืองไทยนี่ก็เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ อยู่เหนือจะใต้นะครับ ผมก็จะ พยายามหาอู่พันธมิตรให้นะครับ จะได้ดูแลกันต่อไป เนาะสำหรับท่านใดที่ คิดอยากใช้รุ่นนี้แล้วก็กังวลเรื่อง การดูแล นะครับ ก็ปรึกษาเราได้นะครับ เรามาทำทีนึงก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นปัญหาตลอดไปนะครับ รถรุ่นนี้ รถเก่าๆนะครับ เนี่ย ผมกด สามพัน รอบแช่ แช่มา เป็น สิบ นาทีนะครับ สิบเอ็ด นาทีนะ ก็ โอเคนะครับ เครื่องเดิมๆก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบเครื่องเดิมก็เปลี่ยนพวก J ก็มีนะครับ ก็มาพวก J นี้ถ้าท่านได้มาเบื้องเบื้องต้นเลยนะครับ ผมอยากให้เช็คเรื่องสายไฟก่อนเลย นะครับ เราไม่รู้ว่า ขั้วไฟตรงไหนมันจะ มันจะเป็น ไม่ดีนะครับ เกิดฉนวนเกิดไม่ดีไม่แน่น ความเค็มของกรดเกลือแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ไฟเดินไม่สะดวก มันก็เป็นปัญหาได้นะครับ พอเป็นปัญหาแล้วเกิดอะไรขึ้นมา เกิดไฟมันร้อน ไฟพอมันร้อนปุ๊บ มันก็เกิดความร้อน ตามขั้วต่างๆนะครับ ไม่แน่นนี่เกิดความร้อนแน่นอนนะครับ เกิดความร้อนแล้วก็จะเกิดความร้อนแล้วก็เกิดประกายไฟนะครับ ประกายไฟก็จะไหม้ ถ้ามีพรมมีเชื้อเพลิงอยู่บริเวณนั้นก็จะลุกลามนะครับ เพราะนั้นแล้วถ้าท่านได้มือสองมาสิ่งที่ผมอยากให้ทำที่สุดก็คือเรื่องสายไฟนะครับ เอามาเช็คให้มันอยู่ตามปกติดีไหมเนี่ยผมขับไปถึงที่อู่ผมก็ต้องเช็คว่าเอออุปกรณ์ไฟรีเลย์ ที่เราใส่เข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันโอเคไหม มันดีไหม นะครับเปิดไฟหน้าแล้วมันโหลดรีเลย์โหลดฟิวเยอะไหมมันร้อนไหม จะ ไม่ทำให้เรา ต้องเสีย ทีหลังนี่มันจะเสียเยอะนะครับ เสียทีหลังนี่มันจะเสียเยอะ เสียเยอะมาก นะครับ ก็อย่างที่เราได้เห็นในข่าวนะครับผม อืม ก็จะเป็นประมาณนั้น ในข่าวคราวว่าเดี๋ยวมันก็เพราะอย่างนี้แหละครับเราไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คกัน ครับมาถึงผมก็พยายามจะตรวจจะเช็คให้มัน ไม่ให้มันเกิดตรงนี้ครับไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะแต่ว่าเรา ถ้าป้องกันได้มันก็ดีนะครับ นี่คือเจตนาทำไมว่าเราต้องทำงานช้านะครับเราต้องคอยเช็คคอย อย่างนี้เข้าใจว่าลูกค้ามาก็ใจจดใจจ่ออยากจะได้เร็ว นะครับ เพราะมันหลายเรื่องด้วยกัน นะครับ โอเคนะครับนี่ผมก็สิบสามนาทีผ่านไปนะฮะ ลง ลำลูกกานะครับพหลโยธินนะมุ่งหน้าพหลโยธินนะครับถ้าลงลำลูกกาแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวามันจะไปลำลูกกา อำเภอลำลูกกานะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนี่มันจะมุ่งหน้าพหลโยธินสนามตุปเตมีเขาเรียกว่าเส้นลำลูกกาเหมือนกันนะครับ ถ้าเส้นธัญญะก็จะตรงไปอีกคลองหลวงก็จะก็จะตรงไปอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เราก็ไปนี่พหลโยธิน นะครับ สามสามหนึ่งสอง นะฮะตรงไปเลย นะครับเจ็ดกิโลประมาณนะครับก็ผ่านสถานี รถไฟฟ้าคูคตสน.คูคต นะครับก็จะอยู่ช่วงคลองสอง นะฮะ อืม โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ